สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ Stop Loss หยุดหลงทางในตลาดหุ้นครับวันนี้ 1 กรกฎาคม 2557 อยู่กับผมบัณฑิตประทุมตะในช่วงภาคบ่ายแบบนี้แน่นอน 1 กรกฎาคมวันนี้แม้ว่าจะเป็นวันหยุดของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยวันนี้เราหยุดซื้อหยุดขายกัน 1 วันนะครับแต่เรายังคงมีเรื่องราวกลยุทธ์การลงทุนมาฝากคุณผู้ชมแน่นอนและที่สำคัญตอนนี้ผมนั่งอยู่ในบรรยากาศสดๆที่ตลาด ที่บรรยากาศของศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับกับงาน MAI Forum 2014 แน่นอนวันนี้มีการเปิดบูธมากมายถึง 70 กว่าบูธนะครับมีบริษัทจดทะเบียนที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ MAI เข้ามาร่วมในงานนี้กันเยอะแน่นอนและที่สำคัญวันนี้ก็จะมีนักลงทุนเข้ามาร่วมงานนี้กันมากเช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นถ้าภาพรวมวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับตลาดหลักทรัพย์ MAI หนีไม่พ้นวันนี้ต้องมาสัมภาษณ์ท่านนี้ที่นั่งอยู่ในรายการกับเราครับท่านเป็นกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยล่าสุดที่เพิ่งรับตำแหน่งคนที่ 12 นะครับคุณเกศรา มัญชุศรีครับสวัสดีครับเกศราครับ
สวัสดีค่ะ
ครับถ้าพูดถึงบรรยากาศวันนี้ครับดร.ครับถ้าดูจากภาพรวมดูทั้งนักลงทุนดูจากบรรยากาศในเรื่องของการจัดงานต่างๆวันนี้ถือว่าเราจัดงานเพื่อให้นักลงทุนหรือแม้แต่ผู้บริหารต่างๆได้เข้ามาพูดถึงเรื่องของการลงทุนยังไงบ้างฮะ
ค่ะ ต้องถือว่าวันนี้เราจัดครั้งแรกนะคะหลังจากที่ดำเนินการในเรื่องของตลาดหลักทรัพย์
ครับ
MAI มา 15 ปี
ครับ
แล้วก็ตลาดหลักทรัพย์ MAI นี่ก็ถือว่าเป็นตลาดที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยปั้นขึ้นมานะคะก็ 15 ปีแล้วก็ถือว่าเติบโตเป็นวัยรุ่นทีเดียวนะคะ
ครับ
แล้วก็มีบริษัทที่เรียกว่าเข้ามาจดทะเบียนเนี่ยถึง 116 แห่งนะคะแต่เพียงแต่ว่าหลายแห่งสัก
ครับ
15 แห่งเนี่ยโตแล้วค่ะ ก็เคลื่อนย้ายไปอยู่ที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยอะค่ะ แล้วก็วันนี้จริงๆอย่างที่เรียนนะคะ
ครับ
ก็คือว่าเป็นเรื่องที่อันที่หนึ่งก็คือว่าบริษัทที่อยู่ใน MAI ทั้งหมดเนี่ยนะคะ
ครับ
มารวมตัวกันนะคะ ให้อะไรคะ ให้ข้อมูลกับผู้ลงทุน ให้ข้อมูลระหว่างกันเอง
ครับ
ให้ข้อมูลกับเรียกว่าคนที่อยากจะเข้ามาจดทะเบียนใหม่ นะคะ
อืม
จะทำอย่างไรนะคะ แล้วก็ที่บอกให้ข้อมูลระหว่างกันเองเพราะอะไร เราจะเห็นว่าบริษัทเหล่านี้เนี่ยนะคะ หลายบริษัทจากรุ่นพ่อไปสู่รุ่นลูก รุ่นลูกเริ่มเข้ามาทำงานแล้วนะคะ
แสดงว่าในงานนี้ก็มีเจเนอเรชันใหม่ของผู้บริหารมาร่วมด้วย
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นมาเลยค่ะ
ครับ
หลายบริษัทนี่มีคู่พ่อลูกมาแล้ว
ครับ
แล้วกำลังที่จะอยู่เรียกว่าเทรนงานกันเพื่อที่จะให้ลูกรับสืบทอดไม้ต่อ คุณพ่อก็จะดูเริ่มดูห่างห่างมากขึ้นนะคะ
ครับ
ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆสำหรับบริษัทที่เรียกว่าเอ๊ะจะทำยังไงที่จะเทรนนะคะในครอบครัวให้กลับมาดูตัวบริษัทเหล่านี้ด้วยค่ะ
ครับฉะนั้นวันนี้นอกเหนือจากผู้บริหารที่จะมาร่วมแล้วนักลงทุนที่มาร่วมฟังแล้วภายในบรรยากาศในงานเห็นบอกว่ามีเรื่องของการจัดสัมมนาด้วยอันนี้จะถือว่าเป็นการให้ความรู้ทั้งในเชิงเทคนิคหรือแม้แต่การวิเคราะห์หรือผู้ที่ประสบความสำเร็จมาแล้วในงานยังไงบ้างครับพี่ตู่ครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ถูกค่ะก็คือ การสัมมนาเนี่ยก็สัมมนาในเรื่องของการบริหารกิจการของตัวบริษัท MAI ที่ประสบความสำเร็จนะคะว่าจะทำอย่างไร
ครับ
และอีกอันหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการสัมมนาสำหรับผู้ที่กำลังคิดจะเข้ามาจดทะเบียน ว่าจะต้องเตรียมตัวอย่างไรนะคะเพื่อที่จะได้ประสบความสำเร็จอย่างรุ่นพี่ๆเขาอยู่นะคะ
ครับ
นอกเหนือไปจากนั้นก็คงจะเป็นเรื่องสำหรับผู้ลงทุนที่จะมาดูว่าเอ๊ะที่ตัวเองลงทุนไว้ในบริษัทเหล่านั้นเนี่ยเขามีผลประกอบการอย่างไรอะค่ะ
ก็จะเห็นครบทั้งหมดทั้ง
ใช่ค่ะ
กลุ่มของบริษัทที่ตอนนี้อาจจะยังเป็น SME อยู่เตรียมที่จะเข้ามาอยู่ในตลาด
ใช่ค่ะ
MAI แล้ว แล้วก็รวมไปถึงผู้นักลงทุนต่างๆที่เข้ามาดูในงานนี้นะครับและถ้ามองจากงานตอนนี้ครับคุณเกษราครับถ้าดูแล้วถือว่าเราวางรากฐานในเรื่องของการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนต่างๆหรือให้ความรู้กับนักลงทุนได้เข้าใจในเรื่องของการลงทุนจากตลาดหลักทรัพย์
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
MAI มากน้อยขนาดไหนแล้วครับตอนนี้
ต้องเรียนนะคะว่าอันนี้เป็นเรียกว่าหลักการประจำใจของพนักงานทุกท่านและก็หลักการประจำของตัวที่เรียกว่าตลาดเลยนะคะว่าเราต้องให้เรามีหน้าที่เลยนะคะ
ครับ
เป็นภารกิจของเราว่าเราจะต้องให้ความรู้ความเข้าใจกับผู้ลงทุนชาวไทยเราเองเนี่ยนะคะ
ครับ
ที่จะว่าเอ๊ะถ้าเกิดเป็นเรื่องของหลักทรัพย์ MAI นะคะก็คือว่าบริษัทจดทะเบียนใน MAI เนี่ยเขาจะมีเรียกว่า character อะไรอย่างไรนะคะผู้ลงทุนอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องถ้าเกิดว่าเพราะว่าบริษัทเหล่านี้จะบริษัทที่ขนาดไม่ใหญ่แต่ว่าการเจริญเติบโตหลายๆ
ครับ
ครั้งหลายๆ คราวกระโดดสูงมากแต่หลายๆ ครั้งหลายๆ คราวก็อาจจะไม่เป็นไปอย่างที่คิดเพราะฉะนั้นในเรื่องของการให้ความรู้กับผู้ลงทุนเนี่ยในการลงทุนในบริษัทที่จดทะเบียนใน
ครับ
MAI จึงต้องเป็นเรื่องที่บอกว่าให้ความระมัดระวังไว้ด้วยในเรื่องของปันผลอาจจะยังไม่เยอะเพราะเป็นบริษัทเล็กนะคะแต่หวือหวาเนี่ยแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ลงทุนที่อาจจะชอบความหวือหวานะคะหรือชอบความที่เราอยากจะเรียกว่าเราลงทุนในบริษัทที่มี
ครับ ครับ
potential growth สูงๆเนี่ยก็น่าจะต้องสนใจในเรื่องของบริษัทจดทะเบียนใน MAI อะค่ะ
ครับแล้วถ้ามองเฉพาะตลาด MAI ตอนนี้เราถือว่าเราผลักดันให้เติบโตได้เยอะขนาดไหนแล้วครับสำหรับตัวบริษัทต่างๆที่เรามีการวางแผนไว้ด้วยหลังจากนี้
ค่ะ ค่ะก็ต้องเรียนนะคะว่าในวันนี้เนี่ยครบรอบ 15 ปีใช่ไหมคะก็ถ้าเราไปดูนะคะว่าปีที่
ครับ
1 จนถึงปีที่ 15 ในเรื่องของมูลค่าการตลาดที่เราเรียก Market Cap นะคะ
ครับ
ก็จากอยู่ที่ 400 กว่าล้านบาท ตอนนี้ก็ 234,000 ล้าน
โอ้ถือว่าเติบโตมา
ก็ถือเพิ่มขึ้นว่าเพิ่มขึ้น 540 เท่าตัว
ครับ
นะคะในขณะที่ปริมาณซื้อขายจากวันละ 27 ล้านบาทในปีแรก ตอนนี้ก็อยู่ประมาณสัก 1,300 ล้านบาทต่อวัน
ครับ
ก็เพิ่มขึ้น 50 เท่า แล้วก็จากจำนวนที่ไม่กี่บริษัทในวันนี้ก็เป็น100บริษัทนะคะ ก็ถือว่าในรอบ 15 ปีเนี่ยเขาโตอย่างเร็วมาก
ครับ
แล้วก็เป็นที่เชื่อได้นะคะว่าในปีถัดๆไปเนี่ยนะคะก็ยังจะโตเร็ว เพราะว่าจากการที่เราพูดคุยกับบริษัทที่เรียกว่าให้ความสนใจแล้วก็จะมาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย
ครับ
จะเป็นบริษัทที่ขนาดเรียกว่า SME เนี่ยหลายบริษัท แล้วเราก็มีเรียกว่ามาตรการในการที่จะช่วยเหลือตั้งแต่เรียกว่าเอ๊ะเขาจะเตรียมตัวอย่างไรจะต้องมีผู้สอบบัญชีอย่างไร
ครับ
จะต้องจัดการว่ามีคณะกรรมการองค์ประกอบเป็นอย่างไรอันนี้เราเรียกว่าเราติวให้อะค่ะ
ครับ
ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีที่ว่าบริษัท SME ในประเทศไทยจริงๆต้องเรียนว่าเป็นเหมือนเขาเรียกกระดูกสันหลังในประเทศในการที่จะเจริญเติบโตต่อไปในอนาคต
ครับ
เราจึงต้องเรียกว่าช่วยเพื่อให้บริษัทเหล่านี้เนี่ยเติบโตได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็เติบโตได้อย่างมั่นคงด้วยค่ะ
เติบโตอย่างมั่นคงแบบนี้เรามีการวางเป้าบ้างไหมครับคุณเกศราครับว่าหลังจากนี้สักประมาณ5ปีถึง10ปีเราจะได้เห็นบริษัทที่เข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ MAI เนี่ยมากน้อยขนาดไหนแล้วก็ขนาด Market Cap จะเยอะขนาดไหนฮะ
ค่ะ เห็นทีมงานเนี่ยก็ดูอยู่นะคะก็เชื่อว่าถ้าเกิดพูดถึงใน
ครับ
5 ปีเนี่ย พี่เชื่อว่าน่าจะเติบโตได้เป็นเท่าตัวทีเดียวค่ะ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้เราเรียกว่า ออกตลาดกันทุกวันคุยกันทุกวันนะคะค่ะ
ครับ ยังมีอะไรที่น่าเป็นห่วงสำหรับตลาดหลักทรัพย์ MAI ในช่วงที่มีการบริหารที่ผ่านมาบ้างไหมครับพี่ตุ๊กครับ
ก็เป็นอะไรที่ต้องเรียนนะคะว่าเราห่วงในเราไม่ได้ห่วงนะคะ แต่เราเพิ่มเสริมในเรื่องของคุณภาพ เพราะว่าคนก็จะไปเกรงนะคะว่า
ครับ
ถ้าเป็นบริษัทขนาดเล็กคุณภาพอาจจะเล็กไปด้วยหรือเปล่า ต้องเรียนว่าไม่ใช่นะคะ บริษัทขนาดเล็กเนี่ยนะคะเรื่องคุณภาพเราไม่ย่อหย่อน
ครับ
ก็เท่ากับบริษัทใหญ่นะคะเท่ากับบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์
ครับ
ทุกชนิดนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ดีกว่านั้นก็คือว่าบริษัทขนาดเล็กเนี่ยเขาผู้บริหารเนี่ยตั้งใจมากในการที่จะทำให้บริษัทของตัวเองเนี่ยเติบโตดังนั้นเราจึงเห็นว่าหลาย ๆ บริษัทนะคะ
ครับ
มีศักยภาพแล้วก็เรียกว่าตอบแทนผู้ลงทุนเนี่ยอย่างมากทีเดียวค่ะ
เรียกว่าทั้งผลประโยชน์ทั้งการบริหารงานของทาง
ค่ะ บริษัท
บริษัทหลักทรัพย์บริษัทจดทะเบียนที่อยู่ในตลาด
ค่ะ ค่ะ
MAI ก็จะเห็นว่าสามารถทำให้เติบโตได้ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ดังนั้นก็จะเห็นภาพรวมของ งาน MAI Forum นะครับที่วันนี้บริษัทต่างๆจะมาร่วมเปิดบูธแล้วก็ให้ผู้ชมได้ศึกษาแล้วก็ดูถึงภาพรวมต่างๆนะครับที่จะเกิดขึ้นในวันนี้เดี๋ยวช่วงนี้ผมพาผู้ชมไปพักกันก่อนสักครู่ครับช่วงหน้าเดี๋ยวมาดูภาพรวมบรรยากาศโดยเฉพาะตลาดหลักทรัพย์หลังจากนี้ล่าสุดกรรมการผู้จัดการและตลาดหลักทรัพย์คนที่12จะมีแผนการดำเนินงานหลังจากนี้อย่างไรบ้างเดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อครับ